อุ้ยน่ารักดิ Twinkling Star
น่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันขอจุ๊บกัน
เออ
มันขอเขาจุ๊บกันอ่ะ
อืม
มันขัดอาการ
มันขอละกันใครเบลละกัน
อ้าวนี่ live อยู่นี่ ลืมไปเลยมัวแต่
ใครเบลละกันเหมือนกั
อยู่ในโลกแห่งความรักไง
รู้เลย
น
เนี่ยมาสคอตน่ะมันต้องมี moment ตบกันด้วยนะ
ไม่เอาดีกว่าไปไปไปดีกว่าก็โอ๊ยโอ้มันใกล้จังเลยอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่าทำอย่าง นี้
When I see when I go when
เธอเดินเสียไปสัก
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วทำไมเด็กๆไม่คุยกันล่ะลูก
เออทำไม
มาแต่ดูคนข้างหลัง
ทำไมดูขวา
ได้ ไหนมันดมดิมันดมดิ
Five ticket remain นะคะ
เดี๋ยวมันลองดมดิปากเหม็นปะ
นี่แบบ Five ticket
เฮ้ยมันตลก
Oh my god
นะ
Five ticket left.
ไหนพี่ดมดิเหม็นปะ จูบพี่เหรอเมื่อกี้จูบพี่เหรอ
อุ๊ย ทุกคนคนดู คนดู
เมื่อกี้จูบพี่เหรอ
คนดู โกรธโกรธ
เมื่อกี้จูบพี่อ่ะ
ไม่ หนูไม่ได้
นะ
เมื่อกี้เขาจูบเราอ่ะ
โกรธกันทุกวันเลย
งี้แหละ
เราอ่ะ
ไม่มีอะไร
งี้แหละ
แม่เป็นแม่เป็นแม่
เอ่อลูกหลานดกแน่
ทำไมอ่ะ อ๋อโกรธก็ต้องงอใช่ปะ
เกิดกับต้องงอ โอ้โห
ลูกหลานดกเลยเหรอ
ลูกหลานดกแน่
อุ้ยสองพันแล้วสองพัน